นี่ก็เป็นคลิป Blue Archive คลิปแรกของปี 2023 ครับ เราคงต้องพูดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านไปสักพักหนึ่งกันหน่อย เป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกผิดหวังกับ Blue Archive มาก พวกเขาได้พรากเปโรโรซามะ 1,000 ตัวไปจากเรา
Give it back! This isn't right, that was ours!
ล้อเล่นครับ เอาตรงๆเปโรโร 1,000 ตัวนี้พวกเราก็ถือว่าเป็นของขวัญนะครับ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าพวกคุณไม่รู้จัก Blue Archive แล้วก็ Blue Archive เป็นเกมกาชา ที่ให้เราได้รับบทคุณครูและเอาตัวรอดจากนักเรียนอันหื่นกระหาย เป็นเกม Survival Horror แบบ Resident Evil แหละ ซึ่งก็มีคลิป Blue Archive คลิปหนึ่งที่ผมอยากจะทำมาพักหนึ่งแล้ว นั่นก็คือคลิปเกี่ยวกับนักเรียนโรงเรียนอาบิดอสครับ แต่ผมก็ดันป่วยหนักไม่มีโอกาสได้ทำสักที งานก็โคตรเยอะ วัยผู้ใหญ่มันก็เป็นอย่างนี้อะอายะนะจ๊ะ ก่อนอื่นหากคุณไม่ได้เล่นเนื้อเรื่อง Blue Archive ผมแนะนำให้ไปลองเล่นครับ ผมจะไม่ spoil เนื้อหา แล้วก็รบกวนอย่า spoil เนื้อเรื่องกันนะครับ เชิญไปลิ้มรสกันแบบชิโรโกะตัวนี้ ตอนแรกผมไม่ได้แคร์เนื้อเรื่องด้วยซ้ำผมมาที่นี่เพราะโดนชวนมา แต่กลายเป็นว่าผมกลับค่อนข้างอินใน story ของมัน เพราะมัน wholesome as fuck ซึ่งผมไม่ได้สนใจในเรื่องเกมกาชาเท่าไหร่ตั้งแต่ผมส่งชายเป็นโรคซึมเศร้าไปสู้กับเกเทียที่อยากทำลายโลกเพราะมนุษย์แม่งเหี้ยซึ่งจริงๆก็ถูกของมันทำให้ผมต้องการมันเพิ่มอีก ซึ่งมันก็มีทั้ง story หลัก story รอง และยังสามารถไปเล่น story นักเรียนแต่ละคนได้อีก ซึ่งผมยังไม่มีเวลาได้เล่น เพราะเวลาส่วนใหญ่ของผมเอามาทำคลิปให้พวกคุณได้ enjoy และตอนนี้ผมขอพูดถึงนักเรียนโรงเรียนอาบิดอสซึ่งเป็นโรงเรียนในเนื้อเรื่องแรกของเกมเลย เพราะว่าในที่สุดผมก็แลกเอเลฟชิโรโกะมาจนครบ ครบแล้วเว้ย เย้ และผมคงต้องแนะนำนักเรียนทั้งหมดของโรงเรียนอาบิดอสให้พวกคุณได้รู้จักก่อน เรามีอาซึสะจากเคอง นมโนมิ ลุงโฮ โจน ขาตั้งแว่น ใช่แหละครับ โรงเรียนนี้มีกันแค่ 5 คน แต่เราสามารถเพิ่มจำนวนประชากรกับพวกเธอทีหลังได้ Friendly Reminder สำหรับผมคิดว่าตัวละครในเกมก็คือตัวละครในเกม ถ้าพวกคุณไม่สามารถควบคุมตัวเองไม่ให้ไปเป็นภัยสังคมในชีวิตจริงได้ ผมคิดว่าควรไปใช้ common sense เข้าโดยตรงที่หัว น่าจะช่วยรักษาได้ครับ โดยเนื่องจากนักเรียนโรงเรียนอาบิดอสมีด้วยกันแค่นี้ทำให้พวกเขาอยู่กันแบบครอบครัวที่หมายถึงครอบครัว ไม่ใช่แบบที่เวลาคุณไปสมัครงานทำให้พวกเธอต้องผ่านเรื่องแย่ๆเพื่อรักษาโรงเรียนของพวกเธอไว้ และที่สำคัญคืออาบิดอสพ่อทุกสถาบันครับเจอได้
今日もファイト。状況を把握しました。行きます。私の番ですね。少々お待ちください。
กำไม่เป็นไรเอาใหม่ โอเคนะyes finally ได้เวลาพักผ่อนของแก๊งอาบิดอสกันบ้าง ในวันวันหนึ่งที่สงบสุขในคิโวทอส อายาเนะจังนั่นแหละ เรียกนักเรียนอาบิดอสทุกคนมารวมกัน เพื่อพูดถึงอุปกรณ์บางอย่างที่เพิ่งจัดสรรมา ซึ่งเป็นอุปกรณ์หนักชิ้นแรกของคณะกรรมการแผนงาน แต่คือจริงๆก็มีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างหนักอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆทุกคนก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร เซริกะได้ถีบประตูเข้ามาเพื่อบอกทุกคนว่าถูกรางวัลที่1อายาเนะได้เล่าทุกอย่างให้ภัยสังคมฟัง แต่จริงๆแล้วรางวัลที่1ไม่ใช่เงินแต่เป็นได้พักที่รีสอร์ทริมทะเลเนี่ยแต่ถ้าขัดสนจริงๆเรื่องเงินก็มาบอกอาจารย์ได้นะนักเรียน พวกเธอเลยตัดสินใจเชิญคุณครูไปด้วยกัน ซึ่งทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี น่าจะไม่มีอะไรแย่ๆเกิดขึ้น พวกเราจึงออกเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ลำใหม่ของอาบิดอส What the fuck ฮอตกครับแต่ก็ยังดีที่ทุกคนปลอดภัยครับแต่ก็มีเรื่องน่าสงสัยอยู่เนื่องจากคุณครูเป็นคนธรรมดาคุณครูสามารถรอดจากเหตุการณ์นี้ได้ยังไง อ๋อและหลังจากชิโรโกะ being ชิโรโกะทุกคนก็ได้บอกอายาเนะว่าไม่ใช่ความผิดของอายาเนะหรอกนะอายาเนะจ้าความซวยไม่ทันหายไปปรากฏว่ารีสอร์ทที่จะได้มาพักนั้นเป็นรีสอร์ทโทรมๆนี่เรากำลังติดอยู่ที่รีสอร์ทร้างกับสาวสวย5คนอย่างนั้นเหรอตอนนี้ผมได้ obtain พลังที่ไร้ขีดจำกัดของผมมาแล้วนั่นก็คือสุดยอดสาวแว่นในอุดมคติทุกคนได้แยกย้ายไปเพื่อทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อให้รีสอร์ทนี้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งคุณครูจึงช่วยออกตามหาลุงโฮที่หายตัวไปก่อนจะพบว่านางแอบทำอะไรลับๆล่อๆคนเดียวลุงโฮกับคุณครูช่วยกันทำความสะอาดห้องจนเสร็จก่อนจะโดนบุกโดยแก๊งหมวกกันน็อกที่จู่ๆก็บ่นเชี่ยอะไรไม่รู้เรื่องเราจึงทำความสะอาดสิ่งสกปรกด้วยลูกปืน
There, all clean again.
ก่อนห้องแม่งจะกลับมาเละเหมือนเดิมฝากไว้ก่อนนะแก๊งหมวกกันน็อกสักวันฉันจะต้องสั่งสอนพวกเธอให้หลาบจำรีสอร์ทได้รับการทำความสะอาดอย่างสมบูรณ์และได้เวลาต้องไปหาอาหารซึ่งชิโรโกะต้องการจะไปหาอาหารโดยคุณครูก็อาสาจะไปด้วยซึ่งเป็นไปตามแผนเพราะอาหารของชิโรโกะก็คือคุณครูนี่แหละเมื่อดูลาดเลาเรียบร้อยชิโรโกะก็พร้อมจะเอาตรงนี้เลยชิโรโกะได้สอนคุณครูตกปลาโดยการใช้ปืน แต่ก่อนจะได้เอาอายาเนะก็เข้ามาหาพวกเราก่อนทำให้เรารอดพ้นเงื้อมมือของ Sexual Predator ไปได้แต่แล้วแก๊งหมวกกันน็อกก็โผล่มาโจมตีอีกครั้งคราวนี้มาพร้อมกับกำลังเสริมอันน่าสะพรึงกลัววากาโมะ Sexual Predator หมายเลข2แต่ทว่าเมื่อเธอได้เจอคุณครูก็ทำให้เธอหยุดชะงักเปิดโอกาสให้เราได้ทำการเจรจา เฮ้ยยิงแล้วชิโรโกะเอาแป๊บแป๊บครับขอแก้บท โอเค ชิโรโกะได้ทำการเปิดฉากยิงทันที เพราะว่าณเกาะนี้มี Sexual Predator ได้เพียงคนเดียวเท่านั้น ผมได้ทำการส่งอายาเนะขี่ฮอเพื่อป้องกันไม่ให้ชิโรโกะขี่เราไปโจมตี วากาโมะนิ่งเงียบไปแต่เอาตรงๆ 3P ก็ไม่เลวนะไม่เป็นไรหรอก พวกแก๊งหมวกกันน็อกพาวากาโมะที่กำลังค้างเดาว่าใต้หน้ากากนั้นน่าจะเป็นหน้าแบบอารุอยู่หนีไป พวกอาบิดอสสงสัยว่าเรารู้จักวากาโมะด้วยเหรอ นั่นทำให้ชิโรโกะไม่สบอารมณ์เพราะมีคู่แข่งอยากขี่ครูเพิ่มขึ้นอีก วากาโมะที่ได้สติตีโพยตีพายว่าอาบิดอสลักพาตัวคุณครูมาและทำการยึดอำนาจแก๊งหมวกกันน็อกเด็กดีเราเลียนแบบเดี๋ยวโตขึ้นไปเป็นเหมือนตัวเหี้ยนักเรียนอาบิดอสได้ช่วยกันหาอาหารต่อก่อนจะถูกโจมตีโดยวากาโมะ ที่มาช่วยเหลือเราจากการถูกจับเป็นตัวประกัน อย่าไปเอออสิวะเด็กนี่หลังจากซัดกันจนหมดน้ำแก๊งหมวกกันน็อกก็ได้หมดน้ำก่อนอีกครั้งแต่วากาโมะก็ได้บังคับให้แก๊งหมวกกันน็อกใช้สิ่งที่เรียกว่าบ้านของพวกเธอมาเป็นอาวุธโอ้โหมันโคตรโหดเหี้ยมมายึดอำนาจเขาแล้วยังทำบ้านเขาให้เป็นอาวุธอีกแก๊งอาบิดอสได้เปิดการทำงานระบบป้องกันรีสอร์ทขึ้นแต่ทว่าทำให้สกายเน็ตได้ตื่นขึ้นก่อให้เกิด Judgment Day ล้อเล่นขำๆครับก็ขำๆเหมือนชีวิตผมเลยครับ <laughs> การเปิดระบบป้องกันเป็นขั้นสุดท้ายที่ทำให้พวกเธอจะได้พักผ่อนกันแบบจริงๆจังๆเสียทีซาฮาจิเมะมาโชกะ นักเรียนอาบิดอสแทบจะเป็นนักเรียนที่ไม่มีเวลาพักผ่อน ต้องคอยมีเรื่องทุกข์ใจตลอด และการได้มาพักผ่อนนี้เลยเหมือนการได้ออกมาสนุกจริงๆของพวกเธอสักครั้งครับ เช้าวันรุ่งขึ้นวากาโมะบุกแล้วโว้ย โดยแก๊งหมวกกันน็อกได้บุกโดยใช้ hovercraft เหมือนกับ Call of Duty Modern Warfare 3 และคราวนี้วากาโมะไม่ได้มาเล่นๆ แกทำร้ายเซนเซฉันแกไม่รอดแน่พวกอบิดอสว้าฮ่าเล่นใหญ่อะไรขนาดนี้เนี่ย <laughs> เสียงในหัวผมมาเลยครับเสียงลุงโฮเนี่ยแต่แล้วการช่วยเหลือก็มาถึงครับเฮลิคอปเตอร์ของอบิดอสซ่อมเสร็จแล้ว เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ โอ้โห ผมบอกแล้วครับคนทำเกมนี้แม่งเป็นพวก millennial
โอ้พี่นั่นมันเหมือนกับอนิเมะเรื่องเกตเลย
Shut the fuck up เขา reference Apocalypse Now กัน แก๊งหมวกกันน็อกป๋อมแปมแพ้อย่างราบคาบ
ไอ้นั่นชื่อเต็มแก๊งจริงดิน่ารักชิบหายเลย
เราได้อธิบายทุกอย่างให้วากาโมะฟังทำให้เธอขอโทษออกมาแล้ววิ่งหายเข้ากีบเมฆไปแก๊งหมวกกันน็อกปอมแปมโอ้ชื่อน่ารักได้อธิบายว่าทำไมถึงโจมตีอบิดอสให้ฟังนั่นก็เพราะที่นี่คือหมู่เกาะที่ทุกคนที่ได้รับรางวัลใช้สิทธิ์เกาะนี้เข้ามาห้ำหั่นกันเพื่อแย่งชิงทรัพยากรบนเกาะต่างหาก What พวกเธอไม่ได้อ่านสัญญากันก่อนนะอ๋อโอเคไม่ได้อ่านหลังจากความสนุกทุกอย่างจบลงอาจารย์ก็ต้องกลับก่อนแล้วอายาเนะเลยอาสานั่ง Black Hawk ไปส่งอาจารย์2คน เอ๊ะเอ๊บอยส่วนนักเรียนอบิดอสที่เหลือจะอยู่เก็บของกันก่อน และพวกเธอก็ได้รู้ความจริงจากหนังสือสัญญา ว่าผู้เป็นตัวการของเหตุการณ์ทั้งหมด นั่นก็คือ To be continue จบไปแล้วกับคลิป Blue Archive ครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ทำนานมากๆ เพราะผมต้องเคลียร์ตารางงานล่วงหน้า 2 อาทิตย์เพื่อทำ ต้องใช้เวลากับการคิดบทเยอะมากครับ เลยเป็นคลิปที่ทำนานมาก อยากให้เข้าใจตรงนี้กันสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตัวผมได้ดูไลฟ์ครบรอบ 2 ปีของทางญี่ปุ่นอยู่เหมือนกันครับ emotional มากๆ ตอนนี้ขอตัวไปพักก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับ
私を見つけてくださったのです。熱い。熱くて干からびそう。動いてないのに熱いよ。